I walk the fire with you.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Gaming DEHUA นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นคุกกี้รันโหมดวิ่งมิตรภาพกับช่องอะไรนะ
MEILALOO
MEILALOO นะครับทุกคนมา เราจะเล่นคุกกี้รันหมากฝรั่งนะทุกคน ไปเลยได้นะครับ อย่ามากวนฉัน What อะไรคืออย่ามากวนฉัน
อย่ามากวน
โอเค ตอนนี้เราอยู่กับโหตัวคนละขนาดกันเลยทุกคน ดูดิ
สุดยอด
เหมยเล่นเป็นปวยเล้งนะ แล้วมีคาลุง notification ขึ้นมาด้วยเฮ้อ
คันรูคันรูเก็บเมฆเก็บเมฆ
เก็บเมฆเออ สวย ตอนนี้มีเหมยและลูกอยู่ข้างๆนะทุกคน
เฮ้ย
ไม่ต้องกังวลเสียงไป ยังไงก็ดีอยู่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย เหรียญทองเก็บให้หมด เออ มา ตอนนี้ภารกิจเก็บเหรียญทอง 11 อัน พร้อมไหมเหมยและลูก
พร้อมมั้ง
ไปเลย เหมยอยู่ล่าง ฉันอยู่บนเอง โอเค ไป ตั้งแต่เล่นโหมดวิ่งมิตรภาพมาจะชอบตายที่เดิมใช่ไหมเหมย
ใช่ เดี๋ยวดูเลยเราตายตรงไหน
ใช่
เดี๋ยวเราจะ insert คลิปก่อนๆมาให้ดูด้วย
ใช่ แต่ฉันลบคลิปไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่แล้ว
เออ what is this
<laughs> เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไป insert ใส่ให้ก็ได้ โอเค ไปเลยยาฮูเมยโอ้โห ดูตัวคนละขนาดเลยพอขยายร่าง
ดูสิดูสิ
ตัวกระจิ๊ดเดียว
ไททันเป็นไททัน
โอ้โห ไททันกับเอเลน โอ้โห มาแล้ว เก็บทองคำยักษ์
สวัสดีสวัสดี
ไปเลยไปเลยไปเลย เก็บเมฆให้แล้ว ขึ้นไปแตะเหรียญด้านบน โอเค เมยเปลี่ยนด้านกันจึ๊บขึ้นไปด้านบนแทน
โอเค
เอ้าลงมาทำไมเนี่ยแล้วขึ้นไปสองคนทำไมเนี่ย ฮะ
โว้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 
โอเค
โว้โว้โว้
ตอนนี้คุกกี้หมักฝรั่งสุดตัวจิ๋วแต่นี่ยากนะจริงๆฉันว่า
อือหือ
โอ๊ยโอ๊ย
อือหือ
เจ็บครับน้องๆโอ้โห โอ้โห เหรียญได้ทั้งหมด โอ้18เหรียญน่าจะได้อะไรเยี่ยมโอ้โอเคได้เยี่ยม ได้โบนัส
ถือว่าดีอยู่
ถือว่าดี ดีแล้วเราไม่ได้อันนั้นอะไอ้ล้มเหลวอะ เดี๋ยวเราจะให้ดูสเต็ปเทพที่เราฝึกมาเป็นระยะเวลา2วันอะตึ๊บ
ระยะเวลา2 วันเหรอเดียว
ใช่แล้วระยะเวลา2วันเป็นไงล่ะ โอเคเหมยไปบนเลยเพราะเดี๋ยวอ๋อฉันไปบนนี่นะโอเค ไปบนเลยเราใช้เหมยอยู่บนตึ๊บเราไม่ขึ้นไปแล้วมาทำอะไรข้างล่าง
ไม่รู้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 
อันนี้ไม่ต้องสไลด์เดินผ่านไปเลยฟิวโอ้ย
โอ้ย
บอกเลยเราจะตายแล้วแน่นอนดูจากพื้นที่แล้วใช่ไหมเหมย
ใช่ใช่
พื้นที่มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้เนอะ
นั่นสินะ
ที่เราเล่นกันมา10ตาตายที่เดิมทุกที
เพราะเราลืมเก็บเมฆไง
ใช่แล้วเราลืมเก็บเมฆเราก็ทำให้เราตาย
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันรู้สึกเหมือนจะมาแล้วนะ
ติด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 
เฮ้ยสถิติใหม่
สักทีเอาเกือบเกือบด่านนี้ก็จะมาแล้วด่านมรณะ
เอ้ยเกือบไปแล้ว จะมาแล้วเนี่ย มาแล้วทุกคนเห็นเมฆตรงนั้นไหม
มรณะมรณะ
เราลืมเก็บเราเผลอขึ้นไปสองคนดูมันมีเมฆอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะตายแน่นอนแน่
เออ
ตายทั้งตี้โอ้โห เดี๋ยวเรา insert ที่รู้ว่าเราตายแต่ตรงแถวๆเมื่อกี้หมดเลยใช่ไหมเมย
bye bye อืมใช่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 
มาโอ้โห ทุกคน โอ้ผิดพลาดผิดพลาดและวันนี้เราขอจบคลิปคุกกี้รันโหมดมิตรภาพไปกับเหมยลูกแค่นี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย